เฮ้ยผมไลฟ์หน้าเกมแล้วเอ้ยสวัสดีครับเฮ้ยผมไม่ได้จะเปิดหน้าจอผมจะเปิดหน้าเกมเกมผมมัน เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรผ่านจอไปอะไรเฮ้ยโคตรไวของจริงคืนหลอนหรือ hunter หลอนเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับตื่นเต้นจังเลยอ่ะเฮ้ยโค้งได้ด้วยเหรอผมนึกว่ามันจะให้ให้ตรงอย่างเดียวอะไรเงี้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหประเทศไทยมันก็ต้องชิดซ้ายที่ทุกคนโอ้ขับให้มันดีๆเลยฮะนี่อันนี้เกมมันจะมีอะไรบ้างนอกจากขับรถฮะคงคงไม่ใช่มีแค่ขับรถใช่ไหมนี่กูขับกินเลนเลยปิดทองฝังลูกนิมิต What's up man What What อะไรนะฮะ ทำไมไม่เปิดเพลงในรถอ่ะเปิดได้เหรอ เฮ้ยมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า Turn left if you see อะไรอ่ะอันอันนี้อันนี้คือยังไงฮะถ้าผิดปกติเลี้ยวซ้ายเอ๊ะมันมีแบบผิดปกติไม่ผิดปกติด้วยเหรอตอนที่พี่ขับรถสังเกตด้วยพี่สังเกตอะไรมีอะไรให้สังเกตเหรอผมก็เห็นมีแต่ทาง เมื่อไหร่จะเจอเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอผมยังไม่เห็นเจออะไรเลยอะศาลาปิดไฟพี่คือยังไงอะศาลาปิดไฟแล้วไงอะก็วันนี้เขาอาจจะปิดไฟก็ได้ไงเขาประหยัดไฟแปลกตรงไหนวะทุกคนโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอ๋อไม่มีอะไรแปลกเพราะคนที่แปลกคือผมเองใช่ไหมคุณเบรน เที่ยงคืนเฮ้ยตีสามว่ะผมขับมาตั้งนานแล้วผมยังไม่เจออะไรผิดปกติเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้มีใครเห็นเหมือนผมป่ะมันเหมือนมันเหมือนมีซอมบี้อะซอมบี้ป่ะผมคิดไปเองป่ะสุดหล่อข้างถนน <laughs> อ๋อสุดหล่อนะฮะงั้นก็ไม่ไม่น่ามีอะไรแปลกเนาะงั้นผมว่าขับไปทางขวาแล้วกัน เป็นวัดซับเหมียนเหมือนเดิมใช่ไหมเอ้ยสวัสดีฮะสวัสดีฮะโอ้ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ หล่อเลยสุดหล่อข้างทางนะฮะอ๋อ hunter มายืนโบกรถเหรอฮะอ๋อพี่ฟาร์มโชว์ drift รถหน่อยอืมมัน drift ไม่ได้ดิ พี่ครับพี่ครับอยู่ที่ศาลา ว้าว ไอ้ยมันมีรถสวนมาด้วยเหรอวะ พี่เฉียวรถผมทำไมเดี๋ยวผมอ๋อเมื่อกี้น้องขับมาโอ้โหน้องขับให้มันตรงเลนหน่อยเนี่ยมันต้องขับเลนกลางแบบนี้เข้าใจน้องใครสอนพี่ขับรถ เงียบเหงา อะไรไม่เงียบเหงาไม่เห็นรถที่ผ่านมาเมื่อกี้เหรอเนี่ยมีมีผมมีเด็กชาวแชทเนี่ยนั่งนั่งเต็มหลังรถเนี่ยเหงาอะไรอันนี้มาเล่นเกมขับรถนะฮะนี่เดี๋ยวผมขับรถขับรถนี่ตำรวจไม่เป่าเรียกแน่นอนต้องขับอย่างนี้นะฮะต้องขับอย่างนี้ พระหายเหรอ เอ้าทำไมพระหายอ่ะตกลงไปตรงเบาะเบาะหรือเปล่าเดี๋ยวชาวแชทฝากฝากก้มเก็บให้หน่อยฮะก้มเก็บให้หน่อยนิดนึงนะฮะพระหายอ๋อพระออกพรรษาไปแล้วอ๋อ โอ้โหเราก็ไม่บอกกันเอาหกโมงเลยฮะเอากลับมาแล้วเหรอฮะเนี่ยโอ้ยยินดีต้อนรับกลับมานะฮะไปไหนมาฮะเนี่ยอันนี้รอบสุดท้ายแล้วปะมันง่ายเกินไปปะนี่ผมเล่นครั้งแรกนะเนี่ยทุกคนเห็นหลายคนเขาแบบเขาตั้งใจเล่นกันผมมาขับรถชิวๆว่ากินลมฮะอ่าไม่มีอะไรแปลก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยรถชนรถชนรถชนเอาเชิญฮะเชิญเชิญไปก่อนได้เลยฮะเชิญไปก่อนได้เลยฮะ เชิญไปก่อนเลยฮะเชิญไปก่อนเลยใจเย็นเลยอย่าชนดิอย่าชนไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนเลยฮะไปก่อนเฮ้ยกูหลบให้แล้วเนี่ยเฮ้ยกูหลบให้แล้วเฮ้ย ผมว่าจังหวะนี้ต้องมีมวยแล้วป่ะทุกคน ต้องมีมวยแล้วป่ะไอ้นุ่มโอเรียกตำรวจแล้วนะ เออฮัลโหลครับโทรมามีอะไรหรือเปล่าครับเออคือว่ามีเออมีโรคจิตคนหนึ่งครับผมมันมันชนตูดผมไม่หยุดเลยครับเออคุณตูดเด้งหรือเปล่าครับเฮ้ยตำรวจฮัลโหลมีคนชนตูดกูด้วยรถไอเวน อ้าวอันนี้ผ่านแล้วเหรอผ่านแล้วเหรออันนี้อันนี้อันนี้คือจบแล้วเหรอ แต่ว่ะผมยังไม่เจออะไรเลย มียายมียายสปีดด้วยเหรอคุณยายที่อยู่ตรงหน้าเกมที่วิ่งตามรถไวๆนั่นคือ speed แล้วเหรอฮะไม่เห็นเหมือนในเรื่องดาทันดันเลยมันต้องมันต้องเร็วแบบมองไม่ทันดิฮะแบบเร็ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เล่นเล่นเล่นเชี่ยอะไรน้อง ฮัลโหลอันอันนี้ชาวแชทคนไหนอะเนี่ยชาวแชทคนไหนเอ่อไปเล่นอย่างเงี้ยฮะฝากโทรเรียกศูนย์พิทักษ์อะไรสักอย่างนะฮะมาดูแลน้องคนนี้ด้วยนะฮะเขาอาจจะอาการไม่ปกตินะฮะฝากฝากด้วยนะฮะอันนี้อันนี้พี่ไปก่อนน้องน้องน้องก็ลงมาได้แล้วนะเดี๋ยวพี่ไปแล้วน้องก็ลงมาเลยนะน้องนะเขาหลุดออกจากโรงพยาบาลครับผมกำลังตามอยู่เฮ้ยน้องรีบมาตามนะไม่ไหวนะคนแบบเนี้ยโอ้โหอ๋อพี่ hunter เหรอเมื่อกี้ hunter เหรออุ้ยฝากด้วยนะฮะน้องฝากด้วยจับเข้ากรงเลยฮะขังลืมเลยฮะขังลืมเลย มีอะไรไหม เฮ้ยโอ้โห โอ้น้องพี่บอกเฮ้ยแป๊บนึงนะน้อง เฮ้ยน้องพี่พี่บอกว่าไงกลับโรงพยาบาลจริงโอ้โหไอสายที่ผมโทรหาเมื่อวานเนี่ยไม่มันไปไหนอ่ะฝากฝากด้วยนะฮะไม่รับอย่างนี้ไม่ได้นะฮะชาวแชทคนไหนนี่กลับบ้านเลยนะฮะโอ้โหฝากรับน้องคนนี้กลับบ้านด้วยนะไม่ไหวไม่ไหว อะไรนะฮะคนละคนพี่อันนี้ผมออกล่าเวลาผมอะอ๋อน้องกำลังออกล่าน้องใครก็ได้ตามน้องคนนี้กลับด้วยนะฮะไม่ไหวจริงฮะ ปีเตอร์พาร์เกอร์เหรอฮะ มันจะดับทำไมเนี่ยเพลงเนี่ยฮะ เฮ้ย ทำไมทำไมเป็นเสียงเพลงสวดมนต์นะอันนี้อันนี้ทุกคนก็ฟังไว้นะฮะโดยเฉพาะพวกบาปหนาที่อยู่ในแชทเนี่ยฟังไว้นะฮะ เฮ้ย เอ้าเอ้ยมีคนมีมีคนอยู่มีคนเลี้ยงช้างอยู่ด้วยฮะโอ้โหคงเศร้าน่าดูเลยฮะไปยืนบนช้างไปนอนกอดช้างแบบนั้นน่ะโอ้ยชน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  โอ้ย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 ลอยลอยลอยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว what เดี๋ยว รถกูลอยไง ทำไมรถลอยอ่ะอันนี้เมื่อกี้ปีเตอร์พาร์เกอร์เหรอฮะแรงเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ยผมหยุดดูแป๊บเดียวเองอ่ะมันแบบมันพลิกรถผมเลยแบบเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่จอดคุยกับกูเหรออย่างงี้ปะผมอยากไปดูตัวอื่นต่อผมรู้สึกว่าก็แค่ช้างล้มปะวะอย่างเงี้ยพี่ไปหยอกเขาอ่ะเขาไม่พอใจอะไรอย่างงี้ปะใช่เหรอผมไปหยอกอะไรเขาอ่ะผมผมก็แค่บอกว่าคนเลี้ยงช้างอ่ะแม่งพลิกรถเลยทำไมวะ เฮ้ย ยายยายยายเดินคนเดียวไม่ไหวมั้งผมผมไปส่งได้นะ ยายยายยายครับยายผมไปส่งได้นะ ฮัลโหลยาย ยาย ยายเฮ้ยผมไปส่งให้ได้นะยาย เฮ้ย รู้เลยเดี๋ยวเราขับรถไปกับคุณยายแล้วกันครับผมผมไม่อยากให้คุณยายเขาโดนโจรแถวนี้ปล้นนะฮะยายฮะ ฮัลโหลฮะ ฮัลโหลฮะ ยาย ยายได้ยินผมเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขามองหน้าดิเขามองหน้าดิเขามองหน้าดิ เฮ้ยมองไม่เห็นนะ ยายฮัลโหล คุยด้วยคุยด้วยกันหน่อยดิคุยด้วยกันหน่อย ยายฮะเอ้ยอยู่ไหนแล้วอะเดินเดินไปไหนฮะอันนี้จะเดินไปไหนฮะผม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 ไปส่งให้นะ ผมไปส่งให้ได้นะฮะโอ้โหยายไม่ไหวนะเนี่ยทำไมถึงยังฝืนตัวเองขนาดนี้ไม่เห็นต้องฝืนตัวเองขนาดนี้เลยฮะไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเหรอไม่ไปด้วยกันจริงๆเหรอ โอ้สงสัยคุณยายเขาไม่ไหวแล้วฮะ คง อยู่อย่างนั้นเออ ไปไหนไม่ได้หรอก ไม่ยอมขึ้นรถนะอย่างนี้แหละ ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ยายวิ่งเลยยายวิ่ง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  ยายยายโคตรเร็วเลย อืมอ้าวเหรอยายยายคิดว่ายายสู้ผมได้อย่างนั้นเหรอฟาดิแบนสไลน์มันชื่อของผมไม่ใช่ชื่อของยายเอ้ายายไม่ตามนะฮะโอ้โหนอกรอบไงโอ้โหโคตรอ่อนเลยยายไม่ไหวเนี่ย อุ้ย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 โทษโทษโทษผมขอโทษผมขอโทษยายยายผมขอโทษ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 โอ้โหเห็นเดินกระเพกผมอุตส่าห์มีน้ำใจไงยายแม่งวิ่งโคตรไวเลยฮะแต่ก็ไม่ไวไปกว่ารถผมปะวะยายแม่งวิ่ง ไปไหนดุมยายไปแล้วจ้า อยากเจอยายอีกรอบอ่ะไปไม่ได้ปะดูไปไหนเลยจ้ายายจ๋ามาเย้ว พี่ชอบรุ่นยายเหรอไม่ใช่ เมื่อไหร่ผมจะได้เจอตัวใหม่ๆวะผมอยากเจอตัวใหม่ๆอ่ะ พอเจออะไรใหม่ๆเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไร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  อุ้ย ติดรถไปด้วยกันไหมฮะ <laughs> ไปแล้วดีกว่าน่ากลัว อือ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 เอาจะไม่วิ่งตามมาเหรอผมนึกว่าเขาจะวิ่งตามมาเหมือนคุณยายสปีดนะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เขาไม่ต้องวิ่งตามมาเขานั่งอยู่หลังรถกูไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ วันนี้วันนี้ อืม อุ้ยวันนี้วันนี้ เออไปไหนฮะไปไหนฮะ อืมอืมอืมงอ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 ม งอ อืมจุ๊บใหม่ละอืม จุ๊บใหม่ละอืมกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยกูอยู่ไหนแล้วกูขอกูขอดูทางหน่อยได้ปะกูมาทางซ้ายแล้วเพื่อนกูมาทางซ้ายแล้วออนออนออนแค่นี้ไม่แค่นี้ทำอะไรไม่ได้แค่นี้ทำอะไรไม่ได้จริงออนไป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 คนต่อไปคนต่อไป เฮ้ยเมื่อกี้น่ากลัวทุกคนยังตามมาอยู่ว่าโอ้ย ตามมาอยู่นี่หลอนซ่อนทาง เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ดีแล้วเมื่อกี้ดีเมื่อกี้ใช้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมชอบขอขอขอเจอหน่อยขอเจอหน่อย ขอเจอทีนึง มาอีกรอบเปล่ามาอีกรอบเปล่า มาอีกรอบปะไม่มี เฮ้ย เป็นไรแฟนทิ้งเหรอเฮ้ยตัวกระตุกด้วยฮะปุ๊บกุ้ง กุ้งตัวกระตุกตัวกระตุกกุ้งตัวกระตุกจุ๊บกุ้ง เจอกันน้อง ไม่สำคัญหรอกว่าคนที่นั่งเบาะหลังรถจะเป็นใคร มันสำคัญที่ว่ารถมึงอะไรแค่ไหน ใช่ปะดองพวกนี้เนาะผมจำได้ ถ้าเกิดเราลงตรงเนี้ย อ๋อโอเค รอดมาทั้งคืนฟ้าสว่างปุ๊บกูลงเลย เฮ้ยคุณยายไม่มา มาปะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหหมุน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  ไม่เวลาโอ้ขอบคุณ donate สามสิบบาทนะครับรอรอเปรตก่อนพี่พี่เปรตด้วยเหรอพลังการตีพ่อตีแม่ เฮ้ย ขอทีนึงเลยว่ะกว่าจะมานะมึงเนี่ยฮะชนขอชนขอชน ขอชนชนยังไงไม่ให้ตกดีวะเออโทษทีนะฮะโทษทีนะพี่กินนมพี่กินนมยี่ห้ออะไรอ่ะพี่กินนมยี่ห้ออะไรฮะทำไมตัวสูงจังอันนี้อันนี้พี่เป็นนักบาสป่ะฮะเป็นนักบาสป่ะอุ้ยถ้าพี่เป็นนักบาสนะผมว่ารุ่งจริงพี่น่าจะลองไปสมัครเป็นนักบาสดูนะพี่แค่ถือบาสอะแล้วพี่ก็แค่ยื่นมือไปไปดังอะโคตรหาเงินได้อะแบบ easy life hack เลยนะเว้ยพี่มองเป็นโนบิตะเฉยเหรอเฮ้ยชัวร์เลยไฟฉายขยายส่วนไปละเจอกันพี่เจอกันนะพี่เจอกันเจอกันมีแค่นี้เหรอโอ้โนบิตะไม่ตามอ่ะ เฮ้ยสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะพี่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 ไปไหนอ่ะ อันนี้พี่ไปไหนฮะใช่ใช่คนเดียวกับเมื่อกี้ป่ะพี่ใช่คนเดียวกับเมื่อกี้ป่ะ โอ้ยไม่คุยด้วยไงไม่ว่าไม่ป่ะไม่ป่ะอยากอยากเจออยากเจอเฮ้ยสวัสดีฮะสวัสดีฮะขาหมีขาหมีฮ่า ทำไร ทำไร ยุงยุงเยอะอ๋อผมรู้ว่าช่วงนี้ยุงมันเยอะพี่ก็ปัดให้มันโดนโดนหน่อยโอ้ไม่โดนพี่มันบินไปหลังพี่มันบินไปหลังพี่พี่พี่ตบให้ได้พี่ตบให้ได้มันอยู่ตรงนั้นพี่มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นตบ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 เลยเออจังหวะนี้แหละโอ้พี่ช้าพี่ช้าเกินโอ้โคตรอ่อนเลยพี่โอ้ไม่ไหวไม่ไหวผมไม่คุยกับพี่ละ อุ้ยอุ้ยวันนี้พี่โอ้อืมมึงอยู่บนถนนนะอยู่บนถนนนะกูชนตัวกรอบเลยกูชนตัวกรอบเลย จะไปไหนจะไปไหนคิดว่ารอดเหรอคิดว่ารอดปะคิดว่ารอดปะฮะคิดว่ารอดเหรอกูชนให้ขามึงกรอบเลย เอาเหรอ เดี๋ยวดักหน้าก่อนดักหน้าก่อนคิดมันคิดว่ามันจะหนีผมได้ไงเอาเหรอ เจ็บปะ ความรู้สึกเหมือนเหยียบเลโก้ดิรู้เจ็บเว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนยืนแบบกุมขาไงแบบรู้เลยว่าเจ็บเจ็บแบบ เจ็บเจ็บเจ็บแต่อย่าแต่อย่าแต่อย่าแสดงแต่มันรู้ว่าเราเจ็บอะไรเงี้ยเออ โอ้ไม่เจอใครเลย ยังเป็นวัดซับแมนเหมือนเดิมนะทุเรียนเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยช้างช้างช้างอุ้ยช้าช้าช้าโอ้ยมีไวเนาะ เฮ้ยช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง เฮ้ยเมื่อกี้มึงชนเหรอมึงชนกูแล้วหนีอ่ะอ๋อไม่หนีไม่หนีไม่หนีโทษโทษโทษฮะโทษฮะโทษฮะ โทษฮะโทษฮะโทษฮะ โทษฮะโทษฮะเฮ้ยเขาช่วยดันเขาช่วยดันด้วยขอบคุณฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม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 จะไปทางนู้นพี่ผมจะไปทางนู้นพี่เออดันดันดันผมหน่อยฮะดันผมหน่อย ดันอีกดันดันผมหน่อยฮะเอ้ยน้องเอาน้องเดินซอยเท้าอ่ะน้องเดินซอยเท้าอ่ะน้องน้องเป็นไรป่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ช่วยนะให้พี่ช่วยป่ะน้องน้องทำได้แค่นี้เหรอที่น้องทำได้แค่นี้หรือเปล่าฮะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเขี้ยวตายง่วงเรียกว่างา มีหูมีเฮ้ยเฮ้ย เป้านิ่งนะน้องเป้านิ่งเองนะน้องเป้านิ่งเองนะน้อง น้องเป้านิ่งเองนะน้องน้องเป้านิ่งเองนะ โดนไปดิแม้แต่ช้างเขาก็แกล้งเฮ้ยไม่ได้แกล้งโอ้ผมก็เล่นกับน้องตามปกติป่ะเคยไปสวนสัตว์เปล่าน้องโอ้นี่ต่อให้ขนาดนี้ก็ยังผ่านแล้วเนี่ยโอ้ยง่ายจริงง่ายจริงอันนี้อันนี้ขอให้ทุกคนรู้นะฮะที่ที่ผมผ่านได้ง่ายขนาดนี้เพราะว่าเวรกรรมน่ะมีอยู่จริง